ทุกคนตอนนี้นะคะไอลาเนี่ยก็ได้เข้ามาอยู่ใน map Book Tower นะคะ ใน map นี้เนี่ยก็จะเป็น map Brookhaven นะคะที่ได้สร้าง obby เข้ามานะคะ ซึ่งมี obby เยอะมาก แล้วก็ใน map นี้มันจะมีการท้าทายด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปเริ่มเลยกันเลยแงะเราขอซูมนะคะ คิดว่าเราคิดว่าซูมมันง่ายกว่า จึบจึบนี่นะแล้วเราก็จะปีนป่ายตรงนี้ขึ้นไปเอาโอเคนะทุกคนแล้วก็กระโดดลงมาเอ๊ะอะไรกระโดดไม่ตรงนะคะเราก็จะไปเริ่มใหม่ตรงนี้นะอุ้ยอ้าวเต้นขนาดเล่นหอคอยอุ้ย ขนาดไอลาตายมันยัง อุ้ยเราตายแล้วมันจะไอ้นี่ทุกคนตายแล้วมันจะไม่เต้นเว้ยแล้วมันแค่จะเข้าออกเข้าออก นี่นะทุกคนมันก็จะเป็นอย่างนี้ เมื่อกี้นะไอลาตกตรงนี้นะ ที่ที่ไอลากระโดดไม่พ้นนะ แต่รอบนี้จะไม่ตก เย้อุ้ยเกือบตกแต่ว่าไม่ตกนะคะ โอเคในที่สุดความท้าทายมันก็ จบ แควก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  เราจะรออยู่ที่พักพิงนะทุกคนเผื่อมันจะมีอันตรายนะ มันอาจจะเป็นแผ่นดินไหวก็ได้ เฮ้ยเมื่อไหร่การท้าทายจะมา อาจจะอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ มาแล้ว หนึ่งค่ะฮะ เลเซอร์สีขาวจะเป็นสีแดงนะทุกคน มันก็ถ้าเราโดนมันก็จะไม่เลือดลดแต่ว่าเราจะตายไปเลยนั่นเห็นไหมเมื่อกี้มีเพื่อนตายไปแล้วนะคะ โอเค เจ็บ ไม่ใช้ชิปล็อกหรอก อุ๊ยเพื่อนนาย นายทำให้บล็อกมันเป็นแบบนี้ แล้วก็กระโดดข้ามไปเลยสิคะรออะไร มา อะจืบอะจืบ อะจืบ อะจืบโอเค เดี๋ยวเราจะอยู่ที่พักพิงก่อนนะคะ เผื่อมันจะมีอันตราย อูอีอา อูอีอาอูอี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 อีอีอา หาแมว เอ้ย เมื่อกี้มัน มัน คุณฉันฉันฉัน ทำไมท้าทายมันขึ้นว่าคุณฉันฉันฉันนะ อ๋อ เราจะต้องหาแมวอูอีอานะทุกคนนะเข้าใจแล้ว ว้าย ว้าย เย้ เราต้องไปหาแมวอูอีอานะทุกคน ตอนนี้อะไรยังไม่รู้เลยว่าแมวอูอีอาเนี่ยมันอยู่ตรงไหน ได้ยินใช่ไหมทุกคน อูอีอาอูอีอาอูอีอาแบบเร็วมาก เขาเร่ง speed อย่างนั้นได้ยังไงอะทุกคน คนยังไม่ได้เลย คนยังร้องไม่ได้เลย เอ้า เอ้า จะท้าทายอะ ฮะ พื้นหลอก เฮ้ย หายสักที ตอนนี้เราต้องรีบไปให้ถึงที่พักพิงนะทุกคน เพราะว่าเราจะกลับมาเป็นที่พักพิงอันเดิมไม่ได้แล้วนะ เราต้องไปที่พักพิงอันที่สองนะทุกคน เอ้า เพื่อนตกไปแล้ว ว้าว เฮ้ย การท้าทายมันเริ่มขึ้นแล้วอ่ะ อ้าว หัวตก แขนหายไป คลิปล็อกนะ อืม ถ้าไม่ใช้ชิปล็อกนี่ก็คือแบบ แบะแน่นอน แล้วมันไม่เห็นทางอะทุกคนหัวมันใหญ่ดำหัวมันนำแล้วมัน อืม ขออนุญาตพักนะคะ มัน <laughs> มันหัวโตมากเลย จะรอให้การท้าทายมัน ฮะ ทำไมหัวมันไม่หาย โอ๊ย เกือบไปแล้ว ทุกคนจำตรงนั้นได้ไหมไอ้พื้นสีเหลืองๆที่ไอลาตกอะ เออ ไอลายังงงอยู่เลยว่ามันไปยังไง โอ๊ะ อ้าวผิดทางเหรอ นึกว่าทางนั้น sorry จ้ะ โอ๊ย เราต้องมาเริ่มใหม่เลยเนี่ย ว้ายระวัง เราต้องไปหาที่พักพิง ไปกัน รีบละ รีบรีบรีบมาก ลาลาลา นี่นะทุกคน ตอนนี้นะคะ ฝนเนี่ยมันตกนะ แล้วก็ต้องเข้าที่พักพิงไม่งั้นเลือดเราจะลดนะ โอเค ตอนนี้นะคะก็ฟ้าสว่างแจ๋วแล้ว อึบ ชิปล็อกต้องมา เอ้า เพื่อนตกไปแล้ว เราจะรอให้มัน เพื่อนอย่านะ เพื่อนอย่านะ เพื่อนเพื่อนวัก แล้วมันก็นานนะกว่ามันจะตื่น กว่ามันจะ ไอเนี่ย กว่ามันจะฟื้นนะมันนานนะทุกคนอ่ะ มันมืดอ่ะ อันนี้นี่นี่นี่ได้อยู่ได้อยู่ ไป ว้าว เฮ้ยเกือบตก มาแล้วมาแล้วอุ้ยแสงสีขาวจ้ามากเลยอ่ะทุกคน ตรงนี้คือไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ เราต้องขยับขยับโอ้ที่พักพิง แต่ว่าเราจะไปกันต่อนะคะ ว้า ตกใจ ว้าย นี่มันอะไรกันครับเนี่ย โอ้ย โอ๊ย ไปกันต่อ รอบนี้จะไม่ท้อแท้ละ เดี๋ยวนะทำไมมันเป็นเสียง เอ้ยเราต้อง ไปจากเพื่อนนะไม่งั้นเราตายแน่ อย่าทำร้ายกันนะเพื่อนเราเป็นคนดีนะ ชื่อ อ้า อูดีมากเพื่อนเพื่อนเพื่อนไม่โจมตีเรา ตอนนี้นะทุกคนไอลาก็ ออกมาได้ไกลมากแล้วนะทุกคน แต่ตอนนี้ไอลาจะจะต้องให้ จะต้องชนะให้ได้ นะทุกคน ตอนนี้คือไอลา ไอลาจะตกนะทุกคน โอ้ยเมื่อกี้จำได้เลยว่าไอลาตกตรงนี้นะทุกคน เดี๋ยวเราจะ ต้องไปให้ถึงเส้นชัยให้ได้ ตอนนี้อ้ายทุกคนไอลาตกอีกแล้ว ก็คือไม่เข้าใจเลย ต่อไปนี้เราจะใช้ชิปล็อก อ้าวทำไมหัวไอลาเป็นอย่างเงี้ย มันไม่โตอ่ะทุกคน หัวไอลาไม่โต เพราะว่าเมื่อกี้อ่ะไอลาเอ่อไอลาตุย ไอลาตุยก็เลย นั่นแหละ โอ้ my god เพื่อนหัวโตมาก ก็คือแบบ <laughs> โอ้ว้าว หัวนายโตมากเลย โอเคตอนนี้เราก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วเราจะรอตรงนี้นะคะเผื่อมันจะเป็นแผ่นดินไหวแล้วมันจะตก ชื่อก็ วก เกือบเกือบ อูอี อา ตอนนี้เรากำลังรอที่จะ อ้าวแผ่นดินไหวจริงด้วยทุกคน ดีนะไม่ออกไปอ่ะ ไม่งั้นนะเราตกแน่ๆ โอ้ยเมื่อไหร่จะได้ไปสักที ออก โอ้มีคนตกตาย เย้มาแล้วเราก็ไปกันเลยค่ะ จิบล็อกต้องมา ว้าวเราจะไม่โดนสีแดงเราจะโดนสีแดงที่น้อยที่สุดนะคะ ชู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  อี แควก อะไรอะ พื้นดินไม่ปลอดภัย เอาเราจะไม่ไปนะทุกคน เราจะโดนฟ้าผ่าไหมอะ เราจะพยายามนะ เฮ้ยฟ้าผ่าอ้า ตัวเยี่ยมตัวเบ้ สุดท้ายเราก็ตุยนะฮะ เราจะต้องรอให้นี่เออโอเคทุกคนตอนนี้นะคะมันก็ หายไปแล้วอ้อว้าวอุ้ยเกือบตก ว้าว ทุกคน ถามจริง จบเมื่อไหร่เนี่ย ไปครับผมว้าว แควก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 เราไม่ต้องเสียเวลานะฮะเราก็แค่ไต่ขึ้นมาตรงนี้ โอ้เพื่อนนายไม่รู้ความลับเหรอ ไปกันต่อ ว้าวเฮ้ยเฮ้ยมันเบลอนะ ไม่เป็นไรแล้วก็ เราขึ้นได้โย่ โอ้โหลื่นทั้งอันเลยว้าว เงี้ยเงี้ย โอเคเราจะซูมออกแบบนี้นะคะเว้ย มันยังไม่มันยังไม่หายลื่นเลยนะทุกคน อ้าวหายแล้วหายแล้ว เมื่อกี้มันยังลื่นอยู่ตอนที่เอลาเพิ่งเข้ามาใหม่ ทุกคน รอบนี้ ยังไม่ทันพูดเลยก็ตกอีกแล้ว เออ รอบนี้จะซูมนะ เรียบร้อยกระตุยอีกแล้ว รอบนี้จะทายนะว่า รอบนี้จะหายไหม จะหายตกไหมแค่นั้นแหละ Sorry นะคะทุกคนเมื่อกี้แค่ย้ายห้องนะคะ โอเคมารอบนี้เราจะมาอัดจริงกัน สักครู่นะคะ ฮึบโอ้ยเจ็บ โอเคไปกันต่อ อ้าวทำไมไม่ไปอ๋อ มาฮะ ว้ายอุ้ยเมื่อกี้ เมื่อกี้ไอ้เราเกือบตกแล้วทุกคนเห็นไหม ชึบ ท้าทายอะไรก็ได้แต่ขอให้มันไม่ตาย โอ้โห ขอให้ไม่ตายแต่สุดท้ายก็เนาะ คุณพี่ คุณพี่ค่ะ คุณพี่ขา คุณพี่ค่ะ โอ้คุณพี่ โอ้ยเนาะฮือ ไป การที่เราจะตุยนะคะ เฮ้ย เกือบไปแล้ว ตึงตึดึงดึง หายยังอะ หายแล้วค่ะทุกคนตอนนี้ฟ้าโปร่งใสแล้ว ปึ้ง อ้าว อะไรนี่ โอเคแล้วทุกคนก็ เออยังไม่จบ เย็บ ก็นะทุกคนสำหรับแมตช์นี้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็ใครอยากให้เล่นแบบไหนอีกก็เมนมาบอกได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย ว้าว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  อย่าพาใส่ฉันนะ โอเคไปกันต่อ แอะ